วันนี้ผมจะพามาชมการติดตั้งในรถ BenzGLC ถึง 2 คัน เจ๋งขนาดไหนไปชมกันครับ
สวัสดีครับพี่แฟนเพจชาวมิลาทุกท่านวันนี้พบกับผมช่างสุดกับ BenzGLC 2 คันนะครับ ซึ่งเป็นการยืนยันได้เลยว่ามิลาของเราคือเจ้าแห่งเบนซ์นะครับ เรื่องของลำโพงเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอหรือ tweeter 3D คุณลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ได้ตอบโจทย์กระแสลูกค้ากันอย่างมากมายนะครับ วันนี้เข้ามาติดกันพร้อมๆกันถึง2คันเลย เดี๋ยวเราไปดูคันแรกก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็คือติดจอบวก tweeter 3D เดี๋ยวเข้าไปฟังเสียงข้างในกันนะครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ใน BenzGLC คันแรกที่ติด tweeter 3D นะครับ แล้วก็มีใส่ sub ของ Audison นะครับ คันนี้จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ไม่เป็น Burmester มานะครับ แต่ว่าได้ใส่ลำโพง Top Palace เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตะแกรงเป็นของ Burmester นะครับ เพื่อให้ความสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพามาฟังพลังเสียงกับพลังเบส 8 นิ้วรวมกับ sub 10 นิ้วข้างหลังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพลงนี้เลยครับ เบสแน่นมากๆนะครับ เสียงแหลมเนี่ยชัดเจนเลย เป็นไงครับคุณผู้ชม ชัดเจนไหมครับ ลองไปฟังเสียงเพลงที่เป็นแบบแนวกีตาร์กันบ้าง นะครับ โอ้โหเป็นไงครับรายละเอียดของกีตาร์ โอ้ ครับ เวลาเราปิดมันก็หมุนได้ด้วยนะครับ สมบูรณ์แบบมากๆนะครับสำหรับเบนซ์รุ่นนี้
I was dancing with my darling to the Tennessee Waltz when an old friend
โอเค
I happened
ชัดเจนใสมากนะครับโอเคก็สำหรับคันนี้จะได้ไม่ยาวเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับตอนนี้พอดีคุณลูกค้า ยังสอนวิธีการใช้กันอยู่นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะขึ้นพาไปดูคันนู้นที่เปลี่ยนจอด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวคันนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งโอเคถ้าสุดขอตัวไปก่อนเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ BenzGLC 250D นะฮะอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ติดตั้งนะฮะ tweeter 3D นะฮะแล้วก็จอตรงรุ่น 10 นิ้ว เดี๋ยวเป็นไง ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในรถ BenzGLC คันนี้แล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่กับหน้าจอ Android 10 นิ้วนะฮะระบบเดิมต่างๆของตัวรถยังใช้งานได้ตามปกตินะฮะแล้วก็มีลำโพงที่ติดตั้งเข้ามานะครับเป็นลำโพง Tweeter 3D นะฮะเสียงดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยว เราไปลองฟังเสียงกันดีกว่าครับ
你走了别回头，那样我会将你挽留。今夜微风轻轻吹，我的泪孤单的流。你走了别回头，就当我们断了以后。从此我再没有伤悲，也没有温柔包围。今夜我可以喝醉，也可以找一个理由不回。今夜我一定要喝醉，也可以不用再等你安慰。风轻轻吹，我无语自卑，好像是。
ครับผมหลังจากที่เราฟังเสียงกันมาแล้วนะฮะคราวนี้เราจะมาดูในส่วนของระบบ Android กันนะฮะอันนี้อยู่หน้าเดิมของตัวโรงงานนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะเราต้องเลือกเสียงมาที่บลูทูธก่อนนะครับ Bluetooth Audio นะครับเพื่อที่จะ Connect กับระบบเสียงของ Android นี่เองนะฮะพอ Connect เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะเราก็กด ปุ่ม back ค้างไว้แล้วก็เข้ามาใช้งานในส่วนของระบบ Android ได้แล้วนะฮะนี้เราไม่ว่าจะเล่น YouTube นะครับหรือว่าจะใช้งานในส่วนของ Google Map นะทุกอย่างจะเป็นทัชสกรีนแล้วนะฮะถ้าเป็นระบบเดิมของตัว Benz จะไม่สามารถทัชสกรีนได้นะครับก็จะใช้ไอตัว iDrive นะฮะหมุนสั่งงานตามปกติของระบบรถนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเป็นหน้า Android ปั๊บเนี่ย คุณผู้ชมสามารถที่จะ ใช้งานนะฮะทัชสกรีนได้เลยนะฮะความไวตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมแล้วนะครับพอเราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะเห็นไหมฮะก็มีสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นมาเชื่อมต่อระบบเสียงเข้ากับบลูทูธก็มีรูปบลูทูธเข้ามานะครับอันนี้รู้สึกว่าเน็ตจะโหลดนานไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมต้องเคลียร์แอปออกนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเข้ามา มานะครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยนะฮะถ้าเข้าเน็ตเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ ในส่วนของ YouTube ได้เลยนะครับ อันนี้ก็รอเน็ตอัปโหลดอย่างเดียวแล้วนะครับ แนะนำสมัครแพ็กเกจเน็ตไว้เยอะนะฮะ นี่ครับ แค่นี้เองเนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะ ใช้งาน YouTube ได้แล้วนะครับเพราะว่า ระบบเสียงต่างๆมาครบหมดนะฮะ กดเต็มจอได้นะครับ อันนี้คือการใช้งานในส่วนของ YouTube นะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความไวอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับอ่ะเอาคร่าวๆพอนะครับ เราไปต่อกันที่แอปพลิเคชันก็คือ Google Map นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมสามารถค้นหาด้วยเสียงได้เลยนะฮะ กดหาจุดเราก่อนนะฮะ กดตรงนี้นะฮะ จุดนี้นะครับ จะวิ่งหาพิกัดของตัวรถเรานะฮะในนั้นก็กดไปครับ สนามบินสุวรรณภูมิ แค่นี้เองนะฮะเรามันก็จะค้นหานะฮะตำแหน่งที่เราต้องการไปให้เราเรียบร้อยนะฮะโดยไม่ต้องไปพิมพ์คีย์บอร์ดให้เสียเวลานะครับ แล้วก็สามารถเอาไฟล์หนังนะใส่ USB thumb drive นะครับ มาเล่นผ่านแอปพลิเคชันนะฮะ MX Player นะฮะเพื่อที่จะดูไฟล์หนังได้นะครับ นี่ง่ายๆแบบนี้อยู่หน้า Android เลยนะฮะเราสามารถใช้กล้องรอบคันของตัวรถได้ตามปกตินะครับเห็นไหมฮะ work เลยนะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของระบบจอนะฮะอยากได้แอปอะไรเพิ่มอยากดูทีวีออนไลน์หรือดาวน์โหลดแอปต่างๆ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Play Store เลยนะครับ ทุกอย่างเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะฮะไม่มีการตัดต่อสายตัวรถเลยนะครับ ผมก็สำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ระบบเสียงที่ดีนะฮะ แบบนี้นะฮะก็ติดตั้งเจ้า Tweeter 3D ตรงรุ่นเบนซ์เข้าไปได้เลยนะฮะหรือว่าอยากได้ระบบมัลติมีเดียครบครันแบบนี้นะฮะเปลี่ยนจอได้จอใหญ่ดูหนังมันๆแบบนี้ก็ต้องเป็นจอ 10 นิ้ว Android ตรงรุ่น GLC นะฮะก็ฝากไว้สำหรับลูกค้าสนใจนะครับ สอบถามได้ที่เบอร์ 02 ครับ 3834555 นะครับสำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามและ Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์รัวๆด้วยครับ สวัสดีครับ